เจออีกแล้วดอกงามๆนี่คือแน่นแท้โอ้ยโอ้ดอกตุๆงามๆมึงเนี่ยจ้ะพี่น้องบ่มีห้อยร่องรอยหยังเลย สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาปีนเขา ปีนเขาหาเห็ดอีกแล้วจ้าพุ่นน่ะ ปีนขึ้นมาได้ครึ่งนึงแล้วจ้าพี่น้อง ได้ครึ่งเขาแล้วปีนเขาหาเห็ดอีกแล้วพุ่นขึ้นไปสูงพุ่นพุ่นสูงสูงขึ้นสูงขึ้นพุ่นจ้าพี่น้องพุ่น <laughs> ไปพี่น้อง มาปีนเขาหาเห็ดนำกันจ้าอืมย่างไปทางพุ่นจ้าพุ่นปีนขึ้นไปพุ่นจ้าเมื่อยเมื่อยปีนเขามือใดก็ได้จ้าพี่น้องไปไปจ้าพี่น้องพี่ขึ้นไปทางพี่จ้านี่ล่ะป่าเขาป่าป่าเห็ด ปีนเขาหาเห็ดจ้ามือใดก็ปีนเขาเมื่อยเมื่อยอู้พี่น้องเจออีกดอก เจอดอกแรกดอกแรกแหกหมานจ้าพี่น้องนั่นเห็นปะเหลืองๆนั่นจ้าดอกแรกแหกหมานวันนี้อู้ยบ่ทันใส่ถุงมืออยู่พี่น้องนี่ <laughs> ดอกแรกแหกหมานเห็ดเพิงหวานมึงจ้าพี่น้องมีห้อยเจาะ <laughs> เห็ดเพิงหวานจ้าโอ้ยดอกอุปุเป็นตาหักแท้พี่น้องมึงเนี่ยดอกแรกแหกหมานเด้อพี่น้องมื้อนี้ปะปะปะไปอีกจ้าเลยแหกหมานแล้วมันก็ต้องมีอีกเด้อพี่น้องเดี๋ยวใส่ถุงมือหาดีๆก่อนจ้าพี่น้องเนาะนี่แหกหมานแล้วเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนเป็นตามีอยู่จ้าป้านี่เป็นตามีอยู่ไปไปพี่น้องเป็นตามีเป็นตามีอยู่เจอนี่สองดอกหกวิ่งนุ่มๆอยู่นุ่มๆอยู่จ้ะหกวิ่งจ้ะสามดอกแรกแหกมันไปไปอีกจ้ะปีนขึ้นไปเรื่อยๆมันขาวๆนั่นมันแมนเห็ดอยู่บ่โอ้ยแมนอยู่จ้ะหกวิ่ง ดอกงามๆ ตุๆน้อยๆ ว่าท่านได้บาน ฮอกวิ่งเห็ดปีกเยี่ยว ไป ไปเรื่อยๆ เริ่มสิมานแล้วละ จ้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หายากยากหาเห็ดไหม คนก็หลายหลายพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์ นี่ ป่าเห็ดมีแต่คนแตกสวดสวดอยู่พี่น้องวันอาทิตย์ โอ้ยคิงบอเลต นั่น เห็นบ่ เอา คิงบอเลตอีหลี โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฒ่าแล้วก็ละนายเด้ พ่อแต่เฒ่าๆโอน เฮ้ย แห่งหายากมือนี่คนก็หลายพ่อคน พ่อกับพ่อเฮ็ดเฒ่าจ้า โอ้ยน้อง ไป ย่างหาอีกจะข้าวจ้า มันบ่มีก็สิกลับแคมป์เท่านั้นละ นี่คนแตกสวดสวดอยู่พี่น้อง มันเป็นวันอาทิตย์วันหยุดไหมมาเป็นขอบเป็นขั้วเอาโหลดฝรั่งไหมจ้า ต้องหันว่าสิไปเส้นนั่น ได้ยินเสียงเอิ่นกันแม่ลูกพ่อแม่ลูกสาม คน ฝรั่ง เขามาหาเห็ดไหม โอ้ยสิไปอีกเส้นหนึ่งก็ไปพ่ออีกโอ้ยคนเอิ่นกันแตกสวดสวดอยู่ป่านเมียนอยู่เมืองไทยเอาโหลดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ อเมริกาฝรั่งหูจักหาเก็บเห็ดเราได้ค่ะ โอ้ยโอ้ย ก็อยู่หายากแต่เนาะมือนี่ เห็ดบ่ทันได้ได้อีหยังอยู่นี่แม่บ่ทันได้พอแกงอยู่จ้าพี่น้อง อ้าย ไป ยังไม่อีกจะข้าวคันบ่มีกะกลับพุ่นน่ะเจอแต่ดอกเฒ่าๆเบิ่งแน่พุ่น พุ่น เฒ่าอีหลีได้พุ่นน่ะ ขนาดเห็ดเบื่อก็ยังเฒ่าพุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็ดดีก็ เฒ่าเห็ดเบื่อก็เฒ่า ไป ยังมาอีกจะข้าวกันจ้ะ ชมวิวไปนำ เนาะ มื้อนี้หายากมื้อนี้ ฝุ่นฝนก็ได้ มืดครึ้มมาแล้วพุ่นจ้ะ ไป พี่น้องไปเบิ่งจะข้าวจ้ะ ก็น่ะพ่อเห็ดอีหยังนี่ มันเป็นเห็ดอีหยังนี่เบิ่งก่อน อ้าย แตกๆ จ้ะ แหงคักหลาย ตะเล็ดโตนสาดดอกเห็ด เฮ้ย ฝนก็ลิ่นแล้วล่ะ สิได้เห็ดบ่บูพี่น้องเอ้ย มันคือมีคือหายากแท้ ไปกับพ่อตะเงียนเก่าเขา โอ้ยอุ้ยนี่พี่น้อง เจอแล้ว อู้หู เฮ้ยเกือบมันก็ย่างกายแล้วนี่ นี่พุ่นน่ะ แตกๆ เห็ดปีนี้เป็นแตกๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย พุ่น แม่มึงพี่น้องเอ้ย อะ มึงนี่ มันก็สิหัวแตกๆกันละเพราะว่า ฝนบ่ตกอุ้ยขาเพิ่นคืองามแต่ตันๆซะละพี่น้อง อืม จ้ะ นี่ ขาตันๆเบิ่งแน่พุ่นน่ะ งามให้ แต่บางหัวแตกเพราะว่าฝนบ่ตกจ้ะ นะ มันเป็นจังซี่ล่ะเฮ็ดปีนี่แหม เกิดใหม่ปีหน้าเด้อ ไปจ้ะ ย่างเบิ่งต่ออีกกันนะกระเทียมมีอีก โอ้ยเนาะหายากหาเย็นปีนี่แหม จ้ะ อุ้ยเฮ็ดอีหยังเนาะผุ่นผุ่น ยุ่มหนึ่งผุ่นเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง ย่างทางนี้ก่อน อุ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่น้องจ้า นี่ นั่นเกิดมันขอย่างกาอีกละ นั่น นี่จ้ะ โอ้ยเนาะ สุสิหาพ่อ ขาเต็นแน่นขาตันตันจ้ะ พูดน่ะ ขาแข็งขาแน่นดี เออเออ นี่พูดน่ะ แข็งแข็งพี่น้อง นะเริ่มหมันแล้วล่ะจ้า นั่น ไปแต่ไปจังสี่ล่ะจ้ามือนี่ เว้นมือนี่แทบทุกมือละจ้าได้ แบบ อันหัวแตกๆทั้งนั้น นี่อันนึงนี่แม่นหยังนี่ นี่ เฮ็ดอันนี้ตัวนี้ เฮ็ดก้อย สามดอก โอ้ย ทันไปได้เห็ด เห็ดเผิงมาก สิเฒ่าแล้วล่ะเกือบเฒ่า <laughs> ถือมาให้เอิ่นไปบ่ไปบางหัน <laughs> เกือบเฒ่า โอ้ยมันคือเจ้าของแต่เนาะ มันคือคนเจ็บแต่เนาะ <laughs> โอเคไป ไปต่อจ้า เนาะหายากหายากมื้อนี้ ไปไปอีก มึงเห็ดเหงานี่เนี่ยจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ย พูดน่ะ เห็ดอะไรเนาะมึงขอเบิ่งก่อนนะเด้อ เออ ขอเบิ่งก่อน โอ้ยมันเป็นเห็ดบักนาวหรือเห็ดอีหยังนี่ล่ะค่ะ แต่ข่อยบ่เคยเด้อเห็ดแบบนี้อะ เอาไว้ประดับป่าซะจ้ะ ได้บ่เคยกับพานจ้ะ เห็ดหลายอยู่หมู่นี่จ้ะนี่หมู่นี่ แต่ว่าขอผ่านจ้ะ ไม่เคยไม่รู้จัก ขอผ่านแล้วกันหมู่นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ยเห็ดโคกตัวนี้แม่พี่ แม่เห็ดโคกพี่น้องเอ้ย จะด่ามาข่อยเด้อข่อยเบิ่ง หมู่นี่จ้ะ หมู่นี่หลายอยู่หมู่นี่ หมู่น่ะ ขอพิสูจน์จ้ะ หมู่นี่จ้ะ หมู่นั่นโอ้ยหลายแท้ๆพุ่นเพิ่งดินขึ้น เห็ดโคกล้วนๆจ้ะพี่น้อง เพิ่งดินขึ้นพุ่นน่ะ ปะ เออขอผ่านดอกอันเห็ดอันหมู่นี่ เอาไปกับบ่กินจ้ะเห็ดโคกนี่ หาแต่เห็ดอัน ที่มันกินง่ายๆดอก อืม พี่น้องมาพ่อยุ่มนี่ นี่พุ่นน่ะ กำลังอ่อนๆอยู่ขึ้นใหม่ๆเป็นตาเอาบ่ล่ะ นี่แม่ขึ้นใหม่ๆนี่แม่จ้า แม่ พุ่นน่ะ เป็นตาเอาบ่นี่ มันคือตาขึ้นใหม่ๆจ้ะพี่น้องนี่ หลายอยู่ เห็ดสาลายจ้ะ มู่นี่จ้ะ มันขึ้นใหม่มันอ่อนอยู่เนาะ นี่ บ่เอาดอกเนาะพี่น้องให้มันเข้าใหญ่ซะ ฝนตกมาเขาก็สิใหญ่จ้ะพุ่นน่ะขึ้นใหม่ๆหนึ่งพุ่นน่ะ เต็มอยู่พี่น้องจ้ะ อ่ะรอให้ รอให้เขาได้น้ำฝนซะก่อน บ่เอาดอกไปผ่านจ้า โอเค ก็เห็ดอันนี้ จ้า ยุ่มนี่หลายพุ่นน่ะ เห็ดอัน เออ แต่งามๆจ้ะโอ้ แตกคือกันกับเห็ดเพิง เห็ดดินอันนี้ มันนี่จ้า พุ่นน่ะ นี่จ้ะ คือกันกับเห็ดอัน เห็ดบ้านเฮาอันเห็ดอิหยังก็ ข้อยก็ลืมแต่ชื่อ นั่นจ้ะ เห็ดอัน มื้อนี่ เห็ดหน้าแดงเห็ดก็โอ้ยลืมแต่ชื่อจ้ะ เก็บเห็ดมือใดก็ลืมชื่อมือนั่น อืม มีพ่อเห็ดเพิงบัดที่นี่ พุ่นพี่น้องจ้า ดอกมาเริ่มเทิม เห็ดเพิ่งยักษ์ ว่าแม่นสิเฒ่าแล้วบ่ฮะน่ะ อืม คือเป็นจังซี่ แม่มึงพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ แม่พุ่นน่ะ โอ้ยขอไปทำพันธุ์ซะเด้อจ้า ดอกนี้แม่ อืม ขอไปทำพันธุ์ซะมือ จะไปปลูกอยู่เฮือนจ้า ขอซะดอกนี่ไปปลูกไว้ไปปลูก ปลูกใต้ต้นไม้เฮือนจ้า นะ พี่น้องไป ไปเรื่อยๆจ้า โอเค ไปอีกไปอีก โอ้ย ขาลาเปงแซงล่ะพี่น้องเอ้ย อุ้ย แม่หมูบักใหญ่หนึ่งพี่น้องพุ่นน่ะแดงจึงเกิงอยู่ แม่มึง คือหลายแจ๋วดิเฮ้ย แดงจึงเคือง ออกนี่โอ้ยเฒ่าแล้วจ้ะ อ้าวเฒ่า พี่จ้ะ นี่แดงจึงเคืองอยู่พี่พี่น้องเอ้ย หมูบักใหญ่หนึ่งบาทที่นี่ จ้ะ งามงาม โอ้ยข่อยเมื่อยโอ้ยอันนี้เฒ่า ข่อยเมื่อยจ้ะ ขาล่าแปลงแซง แกพี่น้อง นี่ เห็ดก่อแดง เอาไปหนึ่ง หนึ่งตำแจ่วแซ่บแซ่บ พ่อหนึ่งแล้วสีสีหายได้นี่ พี่กายคอยหนึ่งหม้อหนึ่ง หนึ่งแล้วแล้ว กลายเป็นสีชมพูจ้ะ พูดน่ะ น้องงามบ่ โอ้ย ยุงกัดหน้า พูดน่ะ โอ้ยดอกนี้ บ่เอา ไป เฮ้ย ย่างเบิ่งอีกกันนะจ้า เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเพิงหวานเจออีกแล้วจ้า นี่ เจออีกแล้วดอกงามๆนี่คือแน่นแท้ โอ้ย โอ้ ดอกตุๆงามๆมึงเนี่ยจ้าพี่น้อง บ่มีห้อยร่องรอยหยังเลย เฮ้ยคือแข็งคือแกนแท้ ปาด พูดน่ะ โอ้ย กระสำพ่อ ขาเพิ่นแข็งจ้ะ ไป ยังไป ทำสะอาดอีกเทื่อนึงจ้ะ คุณพี่น้องจ้ะ ไปจ้ะ ไปไปเรื่อยๆอีกจ้ะ